เทสครับ สวัสดีครับเพื่อนมาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยดูกราฟ EP 3 นะครับ วันนี้มาดูในเรื่องของสินค้าเกษตร a f e c นะครับ มาดูว่า a f e c เนี่ยมีตัวไหนบ้างก็มีหลายตัวนะครับ มีหลายตัวนะครับ a f e c เนี่ยก็จะมี Coffee Sugar Cocoa Orange Cotton ตัวทีครับ นี่ก็น่าจะเป็นฝ้ายนะครับ เป็นส้ม เป็นน้ำตาล เป็นกาแฟ เป็นโกโก้นะครับ วันนี้มาดูตัวของน้ำตาลดีกว่า มาคุยเรื่องของน้ำตาล ทำไมต้องคุยกับน้ำตาล เพราะน้ำตาลก็ทำมาจากอ้อยนะครับ อ้อยก็แถวบ้านก็ปลูกกันเยอะนะครับ ปลูกกันเยอะ เผากันเยอะ ก็มาดูกันเลยนะครับ วัฏจักรของน้ำตาลจากกราฟรายสัปโทษรายเดือนไปเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2542 1 Feb 1999 ก็น่าจะเป็น 1 กุมภา 2542 ราคาน้ำตาลอยู่ที่ประมาณไม่แน่ใจนะครับ 4.480 แล้วก็ปี 43 ก็ขึ้นมาที่โอ้โหราคานี้ก็ขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับ 8.620 กว่าๆเลยนะครับตรงนี้ 2549 ก็วิ่งขึ้นมาที่เท่าไหร่เอ่ย 19.120 2553 นะครับ ขึ้นมาที่ 29 2554 ขึ้นมาสูงสุดที่ 33.760 นะครับ ปี 2554 หลังจากนั้นไม่แน่ใจว่าทั้งโลกก็ปลูกกันเยอะหรือเปล่า หรือไม่ค่อยกินน้ำตาลกันแล้ว มันอ้วนหรือเปล่า ราคาก็เททิ้งลงมานะครับ แต่ 2555 นี้ราคาก็ยังดีอยู่ที่ 29 หลังจากนั้นก็เทลงมาเรื่อยๆ ถึง 25 เท่าไหร่นี่ ปี 15 ก็ 2558 58 นี่น้ำตาลเริ่มถูกนะครับ อ้อยก็คงจะราคาร่วง เกษตรกรก็คงจะเหนื่อยกันหน่อยนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นปี 2559 ราคาก็เป็นไงบ้าง ก็เดทขึ้นมาทำท่าเหมือนจะดีมาที่ 21.220 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาขายกัน ตัวนี้หน่วยเป็นต่อตัน ต่อดอลลาร์ต่อตันหรือเปล่าเอาง่ายๆนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ว่ากันไปตามนั้น เดี๋ยวผมมาบอกทีหลังนะครับ ดูแต่กราฟณตอนนี้ 2563 เป็นไง ราคาอยู่ที่ 14.920 และกราฟ Time Frame รายเดือน ดูว่าจะดิ่งหัวลง นั้นก็หมายความว่า น้ำตาล ใน time frame รายเดือน ก็ น่าจะต้องลงต่อไปอยู่ นะครับดีไม่ดีราคาตรงนี้มีค่าเท่ากับ 52 2543 นะครับ และบวกกับค่าเงินที่ เงินบาทที่แข็งตัวที่32 บาทเนี่ย แน่นอนนะฮะ ราคาน้ำตาล ถ้าส่งออกก็ได้น้อยฮะ ก็ได้น้อยเกษตรกรก็ต้องลำบากกันต่อไป สำหรับการปลูกอ้อยนะครับราคามีทิศทางในฝั่งขาลง ไปอีก นะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสำหรับ การนำกราฟมาวิเคราะห์มาคาดการณ์ทิศทาง ต่อไป ของเพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรดนะครับ ดูนะครับกราฟพยายามจะทำตัวราคาแพงขึ้นก็มีการทิ้งลงในเดือนอะไรเนี่ย เดือนมีนาก็อาจจะเป็นภาวะของโควิดหรือเปล่าเนี่ย มีการทิ้งราคาลงไป เดือนเมษาก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าก็ทิศทางเนี่ยยังอยู่ใน อยู่ในฝั่งขาลงนะครับถ้าเทียบกับโลเดิมตรงนี้ น้ำตาลเนี่ยราคาถูกสุดในรอบกี่ปีเนี่ย ในรอบ2555 มา ถึง 2562 โอ้2561นะครับราคาถูกสุดที่2561ประมาณช่วงเดือนที่ เดือน9นะครับเดือน9ของ2561ราคาน้ำตาล ถูก แต่ว่าใน2563มีถูกกว่าอีกนะครับ ในเดือนเมษาที่แล้วนะครับราคาน้ำตาลเพราะฉะนั้น ทิศทางของการปลูกอ้อยของเกษตรกรก็ดูท่าจะดำดิ่งนะครับแต่ว่าเกษตรกร บ้านเราค่อนข้างจะฉลาดนะครับ ผมฐานะของ ประชาชนคนบ้านนอกคนหนึ่งนะครับแต่ก่อนเห็น ไถที่นาทำไม่มีคันกั้นปลูกอ้อยเต็มตอนนี้ ช่วงหน้าฝนนี่เห็นเริ่มมีการ ทำคันกั้นที่นานะครับแต่จากแต่ก่อนปลูกอ้อยก็เหมือนจะปลูกข้าวกันแล้วนะครับ เวลากลับบ้านไปก็ไม่เห็นอ้อยละแต่เห็นรถไถมาทำเป็นคันนาแล้วนะครับ ก็น่าจะ อาจจะในเรื่องของราคาน้ำตาลถูกนะครับอ้อยก็ต้องถูกไปด้วย ก็คงจะ สรุปภาพรวมของ AFEX เรื่องของน้ำตาลและอ้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็ ขอบคุณมากครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม